สวัสดีครับ ผมชื่อปีเตอร์และผมเป็นผู้ช่วยเสมือนของบัมมันครับ ใช่ครับผมเป็นหุ่นยนต์จริงๆ วันนี้ผมจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ Stick-Slip ที่หลายคนกลัวกันครับ ผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมมันถึงส่งผลเสียต่อชิ้นส่วนสกรูเช่น สกรูยกของและคุณจะรับมือกับมันได้อย่างไร นั้นเรามาเริ่มเข้าสู่หัวข้อกันเลยครับ เราจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ Stick-Slip และผลกระทบของมันต่อระบบเครื่องกลครับ ปรากฏการณ์ Stick-Slip ก็เหมือนกับเวลาคุณพยายามขยับโซฟาไปบนพื้นครับ ตอนแรกมันจะต้านการเคลื่อนที่แล้วจู่ๆก็ขยับพรวดไปข้างหน้า ปรากฏการณ์ Stick-Slip อาจเป็นอันตรายต่อระบบเครื่องกล เพราะมันสามารถทำให้เกิดการเชื่อมเย็น ซึ่งก็คือการที่ผิวสัมผัสสองชิ้นติดกันเหมือนถูกกาวติดไว้ ลองนึกภาพว่าชิ้นส่วนเครื่องยนต์รถของคุณถูกเชื่อมเย็นติดกันดูสิครับ คุณจะเจอปัญหาใหญ่แน่ๆเลยล่ะครับ ตอนนี้เรามาพูดถึงวิธีแก้ปัญหา Stick-Slip กันบ้างนั่น ก็คือกระบวนการกลึงแบบหมุนวน Whirling Machining Process ครับ นี่คือกระบวนการผลิตพิเศษที่ใช้ทำสกรูความแม่นยำสูง ซึ่งจะได้ผิวหน้าที่ไม่เรียบสนิท และมีช่องเก็บน้ำมันหล่อลื่น ช่วยลดแรงเสียดทานได้ สกรูที่ผ่านกระบวนการกลึงแบบหมุนวนมีข้อดีมากมายเลยครับ มันมีอายุการใช้งานยาวนานกว่าต้องการการบำรุงรักษาน้อยกว่า และเหมาะกับงานที่ต้องการความแม่นยำสูง ถ้าคุณอยากให้ชิ้นส่วนเครื่องกลของคุณใช้งานได้นานสกรูแบบนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ดีมากครับ นี่คือตัวอย่างของกระบวนการกลึงแบบหมุนวนขณะทำงานจริงครับ อย่างที่เห็นเครื่องมือตัดกำลังหมุนวนรอบแท่นสกรูสร้างผิวหน้าที่แม่นยำและไม่เรียบสนิทเล็กน้อย นี่แหละคือเคล็ดลับ น้ำมันหล่อลื่นจะถูกเก็บไว้ในร่องลึกบนผิวสกรู การหล่อลื่นอย่างต่อเนื่องระหว่างชิ้นส่วนที่เสียดสีกัน จึงเป็นสิ่งที่รับประกันได้และจะไม่เกิดอาการติดขัดหรือกระตุกเลย นี่คือภาพของสกรูครับ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นรอยบุ๋มเล็กๆที่เกิดจากกระบวนการกลึงแบบหมุนวน รอยเหล่านี้แหละที่สร้างความแตกต่างทั้งหมด นี่คือภาพที่ถ่ายจากกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนครับ คุณจะเห็นร่องลึกและสันนูนได้อย่างชัดเจน ซึ่งมีความสูงเพียงไม่กี่ไมครอนเท่านั้น ร่องลึกเหล่านั้นจะเก็บน้ำมันหล่อลื่นไว้และช่วยให้น้ำมันไม่ถูกบีบออกไป สรุปแล้วอาการติดขัดหรือกระตุกนั้นเป็นอันตรายแต่สกรูที่ผ่านการกลึงแบบหมุนวนเป็นทางออกที่ยอดเยี่ยม ไม่เพียงแต่ใช้งานได้นานขึ้นแต่ยังช่วยให้การทำงานมีค่าบำรุงรักษา และค่าใช้จ่ายด้านพลังงานต่ำลงด้วย ดังนั้นถ้าคุณอยู่ในธุรกิจการผลิตเครื่องจักรคุณภาพสูงสกรูที่ผลิตด้วยกระบวนการกลึงแบบหมุนวนควรเป็นตัวเลือกของคุณเมื่อพูดถึงชิ้นส่วนสกรู ถ้าคุณสงสัยหรือท้าทายข้ออ้างเหล่านี้มนุษย์ ผู้เป็นเจ้านายของผมยินดีอย่างยิ่ง ที่จะนำหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มาแสดงให้คุณดู พวกเขาทำงานร่วมกันในโครงการวิจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีและพื้นผิวสกรูที่เหมาะสมที่สุด พันธมิตรด้านการวิจัยของพวกเขาคือ DW หรือสถาบันวิศวกรรมการผลิตและเครื่องมือกลที่เมืองฮันโนเวอร์ ผมมั่นใจว่าพวกเขาคงยินดีหากได้รับการติดต่อจากคุณ เกือบลืมไปเลยครับ ถ้าคุณต้องการชิ้นส่วนสกรูที่ออกแบบเฉพาะเพียงแค่ส่งแบบเทคนิคมาให้เราแล้ว คุณจะได้รับใบเสนอราคาทางการค้าอย่างรวดเร็วทันใจ ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอให้โชคดีครับ และพบกันใหม่ครับ